มัด ขาชิดกัน ขาชิดกันแน่นแน่นแน่นพอแล้วนะพี่น้องนะเอาโบมัดมานี่โอ้มึงเอามัดแน่นๆเลยตามที่มึงสบายใจเลยโบตามมึงสบายใจเลยนะ ตามที่มึงสบายใจนั่นแหละเอาแน่นๆหลายคนบอกว่าขาบ่ได้ชิดกันนะพี่น้องเนาะ
เอา
แน่นไป
เนี่ยแล้ว
แน่นไปแน่นแล้วเอาผ้าปิดบัดนี้เสียปิดคือเก่า ปิดดีๆกูบอกให้ปิดดีๆเห็นบ่ฮะ
เอา
ก็ออกได้
ปิดดีอยู่วะ
สวัสดีครับพี่น้องหลายคนบอกว่านะครับหลายคนนะครับบอกผมนะครับบอกว่า นี่ขาตอนมัดขาบ่ได้ติดกันขาห่างกันนะครับว่าเอาเชือกออกทางขาคลิปนี้สิมามัดไหมพี่น้องเอาโบมัด ขาชิดกัน ขาชิดกันแน่นแน่นแน่นพอแล้วนะพี่น้องนะเอาโบมัดมานี่โอ้มึงเอามัดแน่นๆเลยตามที่มึงสบายใจเลยโบตามมึงสบายใจเลยนะ ตามที่มึงสบายใจนั่นแหละเอาแน่นๆหลายคนบอกว่าขาบ่ได้ชิดกันนะพี่น้องเนาะ
เอา
แน่นไป
เนี่ยแล้ว
แน่นไปแน่นแล้วเอาผ้าปิดบัดนี้เสียปิดคือเก่าเสียปิดมือไว้ โอ้ยกูให้ปิดมือ
โอ้ย
ปิดมือไว้ปิดดีไปนี่ปิดดียังฮะปิดดียัง ปิดดีแล้วบ่
ปิดดีด้วย
ฮะมันคือออกได้ <laughs> กูอยากบอกอยู่ปิดไปเบิ้ง
เอาไหม
ปิดดีๆกูบอกให้ปิดดีๆเห็นบ่ฮะ
เอา เอา
บอกว่าผมโบปิดดีมัดกับมัดเนี่ยนะครับคลิปนี้ครับคลิปเฉลยครับพี่น้องนะผู้ใดอยากได้คลิปดีๆไปเล่นนะครับเทศกาลปีใหม่นะพี่น้องเฉลยนะครับนี่ว่ามันจะเอาออกแดงๆในเมื่อมัดแน่นเต็มที่แล้วนะครับพี่น้องนะครับคลิปนี้เฉลยนะครับพี่น้องมันมีเทคนิคอยู่น้อยหนึงนะพี่น้องมีเทคนิคน้อยหนึงครับเอานี่ใส่ขาครับโบ เชือกนะครับเชือกนะครับเชือกนะเชือกฝั่งขวาเฮ้านะครับเชือกฝั่งขวาเนี่ย ให้พาดไปทางซ้ายนะครับพาดเชือกไว้จังซี่เด้อพี่น้องพาดเชือกไว้จังซี่พาดเชือกไว้จังซี่เด้ออ้าววันนี้มัด เอาแน่นซ้ำใดก็ได้ครับมองนี่สิดึงแน่นซ้ำใดก็ได้นะสิดึงแน่นซ้ำใดมือนี่มัดแน่นๆเลยเด้อพี่น้องมัดแน่นซ้ำใดก็ได้ครับมัดแน่นซ้ำใดก็ได้ มัดแน่นซ้ำใดก็ได้ บอกเขามัดแน่นๆเลยบอกเขามัดแน่นๆอ่ะ คลิปนี้คลิปเฉลยนะครับผู้ใดอยากได้เกมไปเล่นคลิปไปเล่นได้มายากลไปเล่นนะครับเอาผ้าปิดบัดนี้เอาผ้าปิดปั๊บ ผ้าปิดปุ๊บนี่มันออกมาได้เด้อพี่น้องมันออกมาได้ครับมันออกมาได้อ่ะเอาผ้าออกเบิ้งบัดนี้เนี่ยผ้าออกมือเฮาสิโยงเสียครับลักษณะการออกของมันเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งดีๆนะครับลักษณะการออกนะครับเฮาเบียงจังซี่ครับเบียงน้อยเดียวครับพี่น้องเบียงแขนน้อยเดียวครับมันออกมาได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่ เวลานั้นเฮาก็ จกเข้าไปขึ้นครับพี่น้องเฮ็ดเร็วๆจกเข้าไปเร็วๆนะครับสิมัดจังซี่แต่แท้เชือกบ่ได้มัดกันเด้อพี่น้องเชือกข้างล่างเนี่ยมันเอาออกได้นะครับพี่น้องเด้อ <laughs> กูอยากบอกอยู่มีเทคนิคอยู่นิดเดียวแค่นั้นแหละครับพี่น้อง <laughs> ฝากกดไลค์ในเด้อพี่น้อง <laughs> อยากบอกอยู่